โอ้ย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  โอ้โห พี่น้องพี่น้อง อันนี้ สามแต้มครับสามแต้ม แมวนี่ อุ้ยตัวนี้ใหญ่แฮงพี่น้องเออ เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด นี่ครับพี่น้องผลงาน นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง18 19ตัวนี่แหละครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนะครับอาจจะโลกว่า2โลได้อยู่ครับผม มาครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามแงบกบน้ำกันครับผม อันแรกครับ อู้ อันแรกมีแต้มอยู่ครับผม หนึ่งตัวหนึ่งตัว ใส่แงบไปเก่าอันนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อันแรกแต้มแรกแห้งหมันนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง อากาศ นี่มันซอกำลังพอดีเลยครับอีสานบ้านเขา หนาวเย็นๆจักหน่อยครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เหยื่อที่ผมใส่เป็นเหยื่อปลาหมอนะครับลูกปลาหมอนะครับแต่บ่ได้ ใส่ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยว ตั้งแต่ใส่รอบหน้าเดี๋ยวสิสอนวิธีการใส่ด้วยครับแงบนะครับ สั่งซื้อในลาซาด้ามาอันละ30 บาท นะครับเขาได้2ทาง นี่ครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็เหยื่อปลาหมอใส่แล้วตอนวิธีใส่เดี๋ยวคลิปหน้า สอนวิธีการใส่นะครับไปครับไปอันต่อไป ที่2ครับพี่น้องรุ่นว่ามีโตบ่ นะครับ โอ้โห พี่น้องพี่น้อง อันนี้ สามแต้มครับสามแต้ม แมวนี่ สามตัวเลยครับอันที่สองอันที่สอง กบตัวงามอยู่ครับปีนี้ แม่นกินเงี้ยเบิดแอดแดดเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่หนึ่ง จับไปเบิ้งจ้าๆเลยครับ เป็นกบน้าเด้อครับพี่น้องก็เป็นกบเลี้ยงเด้อครับ อุ้ยตัวนี้ใหญ่แฮงพี่น้องเออ เอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด สองแล้วแต้มสามแต้มสาม ลงมาแม่ไม่ยอมบอกครับพี่น้อง ฮึบอ้าว ได้แล้วอึ๊บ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 โอ้ยเขาขึ้นอีกละ ตัวนี้ครับตัวนี้ อ้าพี่น้อง สองอันในสี่แต้มแล้วพี่น้องสองอันแล้วครับพี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับหมดตาได้ใส่แล้วครับพี่น้องว่างเว้นจากการ รับจ้างเกี่ยวเขานะครับขนเขานะครับ20 กว่ามือเต็มๆนะครับผมจากหัวตาสีว่าง เลยมาหาอยู่หากิน พี่น้องเลยเบิ้งนะครับผม เงียบหมานเงียบหมานพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับว่าจะได้จักตัว อ่ะพี่น้องอันที่สามครับมีแต้มบ่ จึงจึง โอ้ โห 5 1 2 3แต้มอีกแล้วพี่น้องสามแต้มอีกแล้ว สามแต้มอีกแล้วครับผม ก็ละสามแต้มสามตัว มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปีนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ หนึ่ง บ้านผมฝนมันมาหลาๆพี่น้องฝนมันมาหลาๆบ้านเขาไปแล้วฝนมันมาหลาๆ กูมันก็เลย เขามันใหญ่แล้วกูมันไปไข่ ในเฮนานะครับมันก็ไม่ได้สอนหวกสอนหยังกูมันก็เลยแพ้ครับมันแต่ละตัวครับ นี่ครับ อันที่สี่พี่น้อง โอ้ พี่น้องผมด้วยครับ แต่ละอัน แต่ละอันพี่น้องเบิ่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 งครับบองออกลอกอยู่สามแต้มคือเขาครับ โอ้หมานแห้งมือนี่หมานหมานหมาน10 ตัวแล้วครับ รอบสี่อัน ตัวกบตัวงามตัวใหญ่ นะครับ ว่าจะเป็นกบไม้กับตัวตรงเติบด้วยครับเนี่ย โอ้โห จะเข้าออกจะเข้าออกจะเข้าออก นี่ นี่ตัวกบพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งตัวกบพี่น้องเอ้ย เขียวตื้อ สี่อันครับผม สี่อัน10ตัว ไปต่อครับไปต่อ อันนี้พี่น้อง จักเตียวนี่จักตัวนี่ แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง เห็นบ่ครับนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่เด้อพี่น้อง หนึ่งแต้ม มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง คืบคืบมีแต้มบ่ หนึ่ง สองสามสี่แต้มพี่น้องสี่แต้ม โอ้ยเขาดีขนาดเนาะครับ ตาสอนเถอะ อันนี้แต้มหนึ่ง เขาอันละสี่อันละหาเลยครับพี่น้อง อันละสามกับตัวใหญ่ๆนะครับ มาอีกแล้วกับเหยื่อเด็ดนะครับพี่น้องเหยื่อนี่เด็ดแห้ง นะครับ มีเวลาว่างสิมาใส่เบิ่งครับ ออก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  นี่ครับ โอ้ออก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  ออกออกออกโอ้ยเกือบออก14แต้มครับผมยังบ่ทันเบิดพี่น้อง ยังเหลืออีก3อัน นี่ครับพี่น้องอันสุดท้ายนะครับ นี่บ่ อันสุดท้ายมีแต้มหนึ่งพี่น้อง มีแต้มเดียวครับอันสุดท้าย โอเค นี่ครับอันสุดท้าย เดี๋ยวมีแต้มเดียวครับ โอ้ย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  เกือบ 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 เกือบหลุด นี่ครับพี่น้องผลงาน นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง18 19ตัวนี่แหละครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนะครับอาจจะโลกว่า2โลได้อยู่ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่สนใจวิธีการใส่แงบกบเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับใส่แบบใดนะครับถึงสิได้ผลอันนี้แงบเก้าหลังนะครับ แงบเก้าอันได้กบ18 19ตัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ